สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาต้มนะคะ ต้มจืดมะระเป็ดนะคะ ก็มีนะคะ วัตถุดิบก็มี มีมะระนะคะ มะระหนึ่งผลนะคะ ใบไม่ใหญ่นะคะ แล้วก็เป็ดนะคะ เนื้อเป็ดนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงรสกระเทียมนะคะ กระเทียมเครื่องปรุงรสนะคะ เราจะใส่รากผักชีนะคะ แล้วก็พริกไทยลงไปนะคะ ต้มจืดนะคะ ต้มจืดมะระเป็ดนะคะ ก็เป็นเมนูที่เราแนะนำมานะคะ อันนี้เราก็จะต้ม มะระให้เปื่อยๆนุ่มๆนะคะ ให้นิ่มนะคะ นุ่มๆเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็ก็จะเอาเนื้อเป็ดนะคะ ไปเคี่ยวให้ให้เนื้อเขาแบบว่านิ่มนะคะ นิ่ม นิ่มแล้วเราก็เอามาใส่ที่หลังนะคะ เราต้องไปเคี่ยวก่อนนะคะ อันนี้ค่ะ ต้มจืดนะคะมะระเป็ดนะคะ วัตถุดิบก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็มีกระเทียมเครื่องปรุงรสนะคะ ที่เราใส่ไปนะคะ จะใส่เครื่องปรุงรสหรือไม่ใส่เครื่องปรุงรสก็ได้นะคะ แล้วแต่แต่ว่าที่นี่ใส่เครื่องปรุงรสนะคะ เพราะว่าเขาจะเข้มข้นแล้วก็ อร่อยแล้วก็เราก็จะเติมเห็ดไปอีกหนึ่งนะคะ เติมเห็ดนี่คือเห็ดนะคะ ก็วันนี้เราก็เป็นเมนูแนะนำสั้นๆนะคะ ต้ม ต้มจืดนะคะ มะระเห็ดนะคะ แบบอร่อยอร่อยนะคะรสนะคะนี่นะคะ นี่มะระ แล้วก็พร้อมเห็ดนะคะ ค่ะต้มจืดมะระ นะคะมะระเป็ดเห็ดนะคะ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ที่รับชมคลิปนี้จงมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวง บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ สาธุค่ะ บ๊ายบายไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ